ก่อนอื่นขอสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ก่อนเลยครับ อันนี้พามาชม วิธีถอนตอแบบ ไม่ให้เป็นหลุมเยอะครับ นี่ลูกพี่มาทำให้ดูครับ ลูกพี่ขับเอง มันจะไม่เป็นหลุมเราขุดเยอะครับ มันจะมองดูเรียบๆแล้วก็สะอาด พอเรา เอารากมันนะ กิ้ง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 ดินมันก็ ถมหลุมไปด้วยเหมือนมันจะ ใกล้เคียงจะเสมอนะ มันก็ไม่เต็มหลุมดีหรอกครับแต่ว่ามันก็ ดูดีนะดีกว่าเราไม่อันนี้เลย แต่ถ้าเรา ขุดขุดขุดขึ้นไปแล้วมือมาเขี่ยถมช้าครับแบบนั้น แล้ว FC คิดดูราคางานทุกวันนี้ ถูกครับ ถ้าเราไปทำแบบ เขี่ยถมให้ละเอียดเลยนั่นก็ น้ำมันกินหมดครับ นี่เรากวาดไปนี่ ไอ้ฝั่ง นี่ฝั่งขวาของตัวรถตอนนี้นี่ คือ สองแถวข้างหน้ามันจะกวาดถมไปแล้วนะครับ จะกวาดจากฝั่งซ้ายรถตอนนี้นะตอนนี้ หันหน้ามาหาเรานี่แหละ ซ้ายรถนะไม่ใช่ ซ้ายเรา สองแถวฝั่งซ้ายรถ กวาดมาหากลาง สองแถวฝั่ง ขวารถ จะกวาดออกไปหากองเลยครับ กองเศษนี่แหละกองที่เราจะเผาเนี่ย นี่ สองแถวนี้จะกวาดเข้ามาหาตัวรถครับ มันจะลูดหญ้าลูดอะไรลงหมดเลยครับ แกก็สอนนั่นแหละแต่ผมก็ทำไม่เก่ง ก็พอทำได้ครับนี่ทำมาเนี่ยแต่ว่ามันก็ช้าครับ คนสอนกับคนทำตามคนสอน ก็ต้องเป็นกว่าอยู่แล้วเนาะ ก็ต้อง ทำได้ดีกว่าอยู่แล้วถึงมาสอนได้ แล้วเวลาขุด เราเสียบลงไปก่อนนะครับ เสียบลงไปแล้วก็ ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยมาดินมันจะออกจากรากมัน ถ้ารากมันเบาเราจะเขี่ยไปไหนมันก็ไปง่ายกว่านะครับ สำหรับมือใหม่นะสำหรับคนที่เก่งแล้ว ก็คอมเมนต์ได้ครับ คอมเมนต์บอกกันไม่ใช่ว่า ผมก็ไม่รู้มากหรอก คือรู้แล้วก็แบ่งๆประสบการณ์กันครับ ใครที่เก่งใครที่รู้มีวิธีที่เร็วกว่านี้ก็ แนะนำได้ครับ ยินดีจะเอาไปปรับปรุงใช้ไปทำตามครับ คือถ้าใครที่ขับรถใหม่ เจองานแบบนี้เป็นครั้งแรกยังไม่รู้วิธีจะทำ เหมือนผมมาแหลกเจอหน้างานก็ มืดแปดด้านเหมือนกันครับ ทำไปไม่เข้าตาลูกพี่ลูกพี่ก็มาสอน ถ้าลูกพี่ไม่เป็นก็จบครับ นี่ลูกพี่เก่งลูกน้องไม่เก่งก็ไปได้ครับ ลูกน้องเก่งลูกพี่ไม่เก่งไปได้แต่ถ้าเก่งทั้งสองคนเมื่อไหร่ล่ะ ไปยากครับ มีแต่คนเก่งๆมีแต่คนรู้นะไปยาก ธุรกิจเดินยากเลย แต่นี่ผมรับฟังครับ รับทุก นำมาปรับปรุงทุกคำติครับ ติได้ เจ้าของที่ติได้ ถ้าติปุ๊บผมไม่รู้ผมถามลูกพี่ผมครับ ไม่เป็นก็ต้องยอมรับว่าไม่เป็น คนไม่เป็นก็คือไม่เป็นนะ ไม่ใช่ว่า ทำได้แค่นี้บ่อย่างงู้นอย่างนี้ ก็มันไม่เป็นก็ทำได้แค่นี้แหละ ให้ลูกพี่ใจดีหน่อยได้ลูกพี่ใจดีก็ ค่อยสอนครับ เราจะสับสับสับไปหมดทุกแถวนะครับ สับไปข้างหน้าหมดทุกแถวเลย ทั้งสี่แถวเลย สับไปสับไป สับดึงขึ้นสับดึงขึ้นวางไว้วางไว้วางไว้ แต่แถว นี่ตอนถ้าหันหน้าไปนู่นสองแถว ซ้าย มือรถตอนนี้นี่ ตอนนี้นะไม่ใช่ตอนเมื่อกี้รถหันหน้าไปนู่นแล้ว ตอนนี้เขาจะเคลียร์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 ถอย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 ให้มันกบหญ้ากบหลุม เวียงซ้ายเข้าไปหากองขยะเลยครับ แล้วข้างหลังเราก็ สวิงกลับมาเขี่ยไปเหมือนกันแต่สวิงแต่เขี่ยไปทางขวา พูดง่ายๆก็ เหมือนกลวยนะครับ เขี่ยให้มันเข้าใน ตรงกลางกลวย ฝั่งนู้นก็เขี่ยลงมาเข้าฝั่งนี้ก็เขี่ยเข้าไป แต่ถ้าเราสับหันหน้าไปฝั่งนู้นแล้วสับไว้หมดทุกแถวมันจะง่ายครับ จะสับสับสับไปหมดเลยสับไปทุกแถวเลย ดึงขึ้นก็ไม่ต้องยกมาเลยนะครับดึงขึ้นแล้วก็ค่อยเขี่ยกิ้ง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 เขย่าเขย่ามาบ้างนิดนิดหน่อยหน่อย ให้ดินมันหลุดออกมันจะไปง่ายครับ แล้วมันจุดไฟมันก็จะไหม้ง่ายด้วยไหม้ดีด้วยไหม้หมด เราจะได้ไม่ต้องมาเขี่ยเยอะครับ ชมพอหอมปากหอมคอสำหรับ มือใหม่ นำไปใช้ได้ครับสูตรนี้ ก็ เจ้าของที่ก็ พอใจครับ ได้ประมาณนี้ ก็มี ติบางเล็กๆน้อยๆก็ สำหรับคนที่คิดอะไรไม่ออกเลยมาทำงานใหม่ๆนี่ก็ นำไปใช้ได้ครับ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ บอก แนะนำเทคนิคดีๆให้ น้องใหม่อยู่ในวงการด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ